ครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน วันนี้มาพบมาพ้อกับคลิปลุงเปรมรอใส่บาตรวันเสาร์ ตามกำหนดวันเวลาของสายบ้านของลุงเปรม ไอ้หลวงพ่อท่านก็มาเฉพาะวันเสาร์กับวันพุธ แล้ววันพุธแกก็บ่ค่อยได้มา ก็มาวันเสาร์ ลุงเปรมก็เตรียมของใส่บาตรอยู่หน้าบ้าน บ้านลุงเปรมนะครับ มื้อนี้วันเสาร์ เป็นเวรของสายบ้านน้อย บ้านนา เป็นว่าเตรียมใส่บาตรอยู่หน้าบ้าน เขาเคยมีพวกลูกพวกหลานนี่มาใส่ร่วมกัน มาใส่พร้อมกัน โอ้ มื้อนี้ โอ้ หน้าบ้านก็เละเบิด หน้าบ้านก็เละเบิด โอ้โห ฝนตกเมื่อคืนนี้มาถึงกลางบ้านมันเละเบิดอะ รถก็ใครก็มาเหยียบขี้ตุ่มเปอะปะเบิด อ่ะ แสงแดดก็ส่อง แสงสะท้อน โอ้ แดดส่อง โอ้โห แดดส่อง แดดส่อง พิงแดดเมื่อเช้าแล้ว เริ่มหนาวแล้ว ปลายฝนต้นหนาว เริ่มหนาวมาแล้ว ได้พิงแดดมื้อเช้าแล้ว มาแล้ว หลวงพ่อมาแล้ว
มาเร็วๆ เจ๊
ยะถา วาริ ไปแล้วเสร็จพิธีการทำบุญใส่บาตรมื้อนี้ ลุงเปรมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็นะครับ สวัสดีครับ